ของมันต้องมี <laughs> EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ มีไว้ก่อน แล้วค่อยหาประโยชน์ทีหลัง เดี๋ยวกูดมยาก่อน กูเครียด อันนี้ก่อนเลย อันนี้ไปเอามากับตัว ไปเอามากับผู้ว่าจ้าง <laughs> เขานัดกูอีกที่ไปอีกที่หนึ่ง เขาค้อทะเลภู เป็นแบรนด์คนไทย แต่เดี๋ยว อันนี้เป็นสครับ อันนี้สูตรแอปเปิล อันนี้สูตรลูกอะไรนี่
ทับทิม
เออ ทับทิม อันนี้สูตรมะขาม เขาบอกว่าสูตรนี้เหมาะกับกูมาก นี่ สามสูตร แล้วก็อันนี้เป็นเจลอาบน้ำ แบรนด์เขาค้อทะเลภู นี่ พี่เขากลัวกูไม่มีอุปกรณ์ในการรีวิว ให้ยายขัดตัวมาด้วย แล้วก็อันนี้ ไอ้ที่สครับผิว เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะจ๊ะว่ามันโอเคมากน้อยเพียงใด งานจ้างกูก็ด่านะ ถ้ามันไม่ดี <laughs> อ่ะ แล้วก็อันนี้ถ่ายวิดีโอก่อน ใครวะ TikTok อันนี้คืออะไรอ่ะ จำไม่ได้ อ๋อ อันนี้เจ้าของแบรนด์ น้ำหอม น้ำหอม อันเนี้ยฉันเคยมี แล้วฉันฉีดจนหมดไปละ หอมมาก ฉันมีครบทุกกลิ่นเลย อันนี้น่าจะกลิ่นใหม่ ฉันยังไม่เคยได้ เขาส่งมา โอ้ สีม่วง เอ้ย นี่กลิ่นออกใหม่ มันเป็นแบบว่าฉีดผมฉีดตัวได้ เดี๋ยวค่อยรีวิว โอ้ย มีดับเบิลทำห่าอะไรวะ ยังไม่ถึงคิว รอไปก่อน ใครจ้างกูต้องทำใจ รออารมณ์ อันนี้อะไรจ้า จาก TikTok ของจาก TikTok ส่วนใหญ่จะเป็นของที่เจ้าของแบรนด์ส่งให้ อันนี้มาร์ค เปปไทด์คุณลูกใช้ได้นะคะ แต่ยังแม่จะรีวิวแล้วรีวิวให้แม่ด้วยนะ
จ้ะ
นี่มาร์คเปปไทด์ตัวนี้ใช้ดีมากหน้าชุ่มชื้นไม่ลอก ไม่แพ้ ทำให้หน้าสว่างกระจ่างใสตอนนี้มีโปรนะจ๊ะทุกคนฉันได้โค้ดส่วนลดด้วย นี่ฉันได้โค้ดส่วนลดด้วยนะจ๊ะไปตำกันนะจ๊ะอันนี้ ไปตำกันนะจ๊ะเดี๋ยวจะปักตะกร้าให้นะจ๊ะ รอ ขนส่งก็กล่องเยินเยินเอามาให้กูเนี่ยครบไหมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 8กล่องเหรอ อันนี้อะไรจ๊ะ อุดรธานี อันนี้นำเสนออันนี้ของกูเองของเสียสตังค์ กูเป็นเจ้าภาพตัวเองจ้าเปย์ตัวเองจ้า นี่จ้า แทนทะละแลนแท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 น เสื้อคิตตี้คิดใจ น่ารักนะ คุณลูกเอาไหม
เอา
ถ้าเอาเหรอคิตตี้อ่ะ มันเป็นสีอมรูนะ
ใส่บางโอกาส
ยังไม่ให้
เอา
ฉันจะใส่
แล้วจะถามทำไม
ไม่เอา ไม่ให้ ฉันจะใส่ อันนี้อะไรจ๊ะ อ๋ออันนี้ฉัน สั่งมา ห้อยห้องฉันเพราะว่าลูกฉันมันบ่น ว่าฉันน่ะชอบฉีดสเปรย์เยอะ ฉันก็เลยจะเอามาห้อย มันเป็นที่ห้อยรถยนต์นะทุกคน นี่ จะมาห้อยนะลูกกูก็ฉีดแล้วเห็นไหม แล้วก็จะเอาไปแจกปีใหม่เขาด้วย น่ารักไหม สี่กลิ่น เอาไว้ห้อยตามจุดห้อยตู้เสื้อผ้าห้อยกรงไหเผา สองกล่องพอ ที่เหลือแจกเพื่อน อันนี้อะไรโอ้ย อ๋อ นำเสนอ อันนี้ฉันใช้แล้ว ครั้งหนึ่งฉันติดใจฉันก็เลยสั่งเพิ่ม ฉันจะปักตะกร้าให้พวกแกนะจ๊ะ นี่อย่าหาว่าฉันพูดไม่จริง มันใช้ดีมากนี่อันขดเข่า กลิ่น coconut มันเป็น body oil อันนี้ coconut อันนี้Nutella ใช่ไหมเอม
ไหน
ลูกอะไร Nutella เหรอ
แอลมอนด์
แอล
อันไหนมาดู
Nutella
มองไม่เห็น
แล้วก็กุหลาบเอ็มเอาไหมอันเนี้ยกุหลาบแม่แพ้กุหลาบ
นาทูเรล นาทูเรียปะนาทูเลีย
<laughs>
อันนี้มันเหมือนแอลมอนด์อะ
มันอ่านว่านูเทลล่ามัน
ไม่ใช่นูเทลล่า
นาทูเล่อะไรเอาแปลดิ Google Translate
<coughs> ฟังนะจ๊ะ
ตกอังกฤษทั้งคู่เนี่ยอยู่ ถ้าให้หันไปหาไอ้ตองให้ไอ้ตองอ่าน
นาทูเลียว
นาทูเรียวเหรอ
นาทูเลียวอ่านถูกแล้ว
แปลว่าอะไร
นาทูเลียวแปลว่าธรรมชาติ
จริงเหรอ
ธรรมชาติจาก coconut อะ
coconut คืนนี้
โคเคียโคเคีย
โคเคียอะไรเมล็ดกาแฟเหรอ
โคเคีย โค
coconut คือมะพร้าว เนี่ยวันนั้นนะกูอาบน้ำพูดถึงเรื่องอ่านชื่อแบรนด์ผิด
ไปสมัครคอร์สอังกฤษดิ
ฉัน
ผงโกโก้
เอาของโกโก้
โอ้ย
แต่ถ้าใครจะจ้างฉันไองานที่ว่ามันเป็นกุหลาบอ่ะอย่าเอามาให้ฉันนะฉันแพ้ไอที่มีส่วนผสมของกุหลาบอ่ะ นอกนั้นฉันชนะหมด วันนั้นนะฉันอาบน้ำแม่ง2 รอบ คัด2 คัดอ่ะทำคลิปอ่ะรีวิวให้เขาอ่ะพออาบรอบที่2เสร็จแล้วกูคิดว่าดีแล้วแหละกูก็เดินตัวสั่นตัวซีดมาเลย มานั่งดูตรวจคลิป ตรวจคลิปอ่ะ สรุปอ่านชื่อแบรนด์เขาผิด <laughs> กลับไปอาบอีกรอบนึงวันนั้นกูได้อาบน้ำ3 รอบ บ้าโบ นี่อะไรคะชุดเซ็ต ว้าว เธอจะใส่ได้ไหมเธอคิดว่า
I don't know
เธอเอาไหม
มันคืออะไร
ชุดเซ็ตสีดำ
ไม่เอา
ไม่เอาก็ไม่ต้องเอาฉันเอาเอง โอ้ชินจัง <laughs> ชุดผ้าขนหนู น่ารัก นี่ ผ้าโพกหัว ชินจังแล้วก็ จริงๆแล้วฉันไม่ได้ชอบชินจังนะฉันชอบไอหมาตัวนี้ชิโร่ อ้าวอ๋อกล่องมันต่อกันเหรอ คลิปกูก็จะยาวแล้วเนี่ยเดี๋ยว stop ไว้ก่อนแป๊บนึงโอเคกล่องนี้ไม่มีอะไร อันนี้ คุกเค้ก คุกเก้ สั่งมาแจกเพื่อนร่วมงานไรเดอร์ พี่น้องพ้องเพื่อนเพื่อนฝูงลูกหลาน แล้วก็ FC บางคน ที่เขาคอย support เรา เราก็จะ support เขากลับบ้าง เราต้องหัดเป็นผู้ให้บ้างนะคะ สั่งมาแล้วรอบหนึ่ง8 กระปุก7 กระปุกหรือ8 กระปุกจำไม่ได้คิดว่าไม่พอ เลยสั่งมายกลังเลยน่ารักไหม 4 8 10 12 14 16 8 20 22 24ครบ เดี๋ยวไปแจกปีใหม่จ้า โอเค มีคำนี้แหละ งานรีวิวก็รอไปก่อน รออารมณ์ รอมีอารมณ์